รีวิวอะไรคะ
อ๋อ มันเป็นแบบนี้นี่เอง
เล่นสามสีสามสีนี้
มันเป็นของเล่นอะไรนะ ชุดอะไรนะพี่ใจในกล่องมันเขียนว่าชุดอะไรนะ
ขอ
สีเขียว
สีเขียว
ชุดอะไรพี่
ชุด OWY BRICK TOWER Set แล้วมันสีเขียวมันสีเขียวมันให้ครบทุกสี ชุดครับอันนี้ อืม
มันมีลูกเต๋าให้ทอยด้วยนะว่าใครจะได้เล่นก่อนเล่นหลัง
ใช่
เล่นได้ทั้งครอบครัวเลยใช่ไหม
ล้ม พ่อ พ่อ พ่อ
สีเขียว
นี่พ่อพ่อ พ่อเนี่ย
อ่าสีน้ำเงินแล้วสีเขียว อืม
ของเล่นมีกี่ชิ้นคะ
อืม
ของเล่นมี
สามสิบชิ้นไหมคะสามสิบชิ้นค่ะ
อืม
มันได้สูงแล้วพ่อ ดู
อันนี้เราก็ทอยละ
โอเค พ่อทอยกัน
โอเค ทอยก่อนคราวนี้ เอาสีเขียวออกก็เอาสีเขียวออก อ่าอยู่ใจทอย น้ำเงินพี่จะเอาสีน้ำเงินออก โอ้ง่ายดีเนาะ พอสีน้ำเงินออก นี่อ่ะพี่ใจ พี่เอาสีเขียวออก
อย่าให้ล้มนะ
ล้มแพ้ แพ้พี่ใจแพ้ แพ้แพ้ ต้องไม่ให้แพ้ต้องไม่ให้ล้ม
ต้องไม่ล้มลูก
ไม่ให้ล้มไม่ให้ล้มเอาใหม่เอาใหม่ พี่ใจแพ้
สนุก สนุกอะสนุกอะ
สนุกอ่ะ
เอาใหม่เอาใหม่ ใส่สีเขียว อ่าแล้วก็สีนี้โอเคเอาใหม่
ตลกค่ะ
เอาสีน้ำเงินอ่ามันหายไปไหนอีกสองอัน
หนูเด็กอยู่
หายไปไหนอีกอันหนึ่งอ่ะ อ๋อมันอยู่ตรงนี้ อ่าโอเคเอาใหม่
พ่อทอยเหรอ
อ่าพ่อทอยก่อน สีเขียว อืม สีเขียว
ห้ามล้มนะ อย่าให้ล้มนะ พี่ใจเลือกดีๆ ลุงเลือกดีๆ เออ เออ เออ
สีน้ำเงิน อ่า สีเขียว เฮ้ย เอ้ย เออยัง <laughs> ยัง
พ่อถอย อะไร
สี
จะ
ส้ม
อย่าทำอันนี้คืออะไรคะ
สีส้ม คือเล่นเกม
อันนี้คือ
สีส้มเอาตายแล้วเป็นสีส้มไหน
ต่อสูงนะ อันนี้คือต่อสูง
นี่ อ่าพี่ใจ <laughs> ต้องทำอย่างนี้ไม่พี่เอาเลยเอาโยนโยนลูกเต๋าโยนลูกเต๋า สีเขียว อ่า สีเขียว ตายนะ
อืมพ่อต้องแพ้
สีน้ำเงิน
โอ้ดูจากลักษณะแล้ว
เฮ้ย สีเขียว
ตายแน่ตายแน่
เอาละ
อื
ยังไงวะเนี่ย
มตายแน่ อ่าตายแน่
เอาพี่ใจ ยังยังไม่ทอยไม่ทอย สีน้ำเงินไอ้สีน้ำตาล แพ้ เอาเล่นไหม
ประกอบ
โอ้ย